ครับสวัสดีครับวันนี้กลับมาอีกแล้วนะครับกับยามเที่ยงวันนี้กับรายการเทศบาลวิเศษพาเที่ยวครับวันนี้กลับมาพบกับอีกหนึ่งร้านในก๋วยเตี๋ยวในเขตเทศบาลตำบลวิเศษชัยชาญของเราวันนี้เราอยู่กันที่หมู่สองตำบลศาลเจ้าโรงทองครับอยู่กับร้านก๋วยเตี๋ยวแม่จงดีครับสำหรับก๋วยเตี๋ยวแม่จงดีของเรานี้นะครับก็ยังมีก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นไก่ตุ๋นโดยเฉพาะวันนี้นะครับก็ยังมีก๋วยเตี๋ยวต้มยำหมูแดงและ signature ของที่ร้านก็คงเป็นเป็นไปไม่ได้นอกจากก๋วยเตี๋ยวไส้เนื้อครับวันนี้เรามาอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวแม่จงดีแล้วช่วงนี้ท้องร้องแล้วครับอยากจะไปชมหน้าตาของก๋วยเตี๋ยวร้านแม่จงดีเชิญได้เลยจ้า ครับแล้วตอนนี้เราก็กลับมาอยู่ที่หน้าร้านของก๋วยเตี๋ยวแม่จงดีนะครับนี่คือบรรยากาศก๋วยเตี๋ยวนะครับวันนี้เดี๋ยวเรามาสอบถามกับร้านแม่จงดีกันว่าทางร้านมีก๋วยเตี๋ยวอะไรบ้างครับ
ค่ะทางร้านก็จะมีก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นหมูตุ๋นไส้เนื้อนะคะแล้วก็เป็นพวกเมนูต้มยำต้มจืดอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ นอกจากก๋วยเตี๋ยวแล้วของเรายังมีพวกขนมอาหารทานเล่นขนมไข่เต่าขนมงาทอดอ่าลูกชิ้นปิ้งแล้วก็พวกน้ำแข็งใส น้ำพวกเมนูโซดาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะ มีครบทุกอย่างในร้านเดียวเลยค่ะ
ครับซึ่งในขณะนี้ผมยืนเนี่ยก็กินก๋วยเตี๋ยวนะครับร้านก๋วยเตี๋ยวแม่จงดีก็กินหอมนะครับตอนนี้ก็ท้องเริ่มร้องแล้วครับก็ยังไงก็วันนี้ก็ฝากร้านก๋วยเตี๋ยวแม่จงดีด้วยครับสำหรับแม่จงดีนั้นเราเปิดทุกวันนะครับเปิดทุกวันแล้วมีเวลาเปิดปิดไหมเอ่ย
เวลาเปิดปิดตั้งแต่เวลาแปดนาฬิกาจนถึงประมาณบ่ายสามค่ะ
แปดนาฬิกาถึงบ่ายสามเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดนอกจากติดภารกิจส่วนตัวนะครับก็ยังไงก็ขอฝากร้านก๋วยเตี๋ยวอร่อยอร่อยอย่างนี้นะครับกับก๋วยเตี๋ยวแม่จงดีนะครับซึ่งอยู่ห่างจากเทศบาลตำบลวิเศษชัยชาญของเราประมาณสองร้อยเมตรอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับก็อย่าลืมนะครับ signature ของเทศบาลตำบลวิเศษชัยชาญวันนี้ขอฝากอีกหนึ่งร้านครับก๋วยเตี๋ยวแม่จงดีสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สามารถติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ เพจ เฟซบุ๊ก เทศบาลตำบลวิเศษไชยชาญ และ ยูทูบ เทศบาลตำบลวิเศษไชยชาญ